มาเบิ่งปลาซิวลงตงกันพี่น้อง พ่อใหญ่ยามมา ยายสิเลือกหมก อุ้ย มีกุ้งพร้อม อุ้ย มีกุ้งนำ นี่ไง นี่ไง ปลาซิวน้อยแล้วก็ปลาขาว อันนี้พี่น้อง อุ้ย ป๊าด สิอูหรือสิหมกเนาะบาด มีปลาอัน โอ้ มีปลา เพราะว่ามีกุ้ง เอายามรอบมาพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืน ยังเหี่ยยังหญ้าพร้อม <laughs> เขียดจ่าน้อยก็มี ปลาขาวมุ่น ปลาแบบนี้ละ อูแซ่บ หมกแซ่บพี่น้อง อันนั้น เดี๋ยวสิเลือกก่อน ยังเหยื่อมันหลาย ขอตัวเลือกก่อนจ้า นี่เลือกแล้วพี่น้อง หลายเติบ ยายสิตำเครื่องหมก มีตะไคร้ บักพริก หัวหอม ตำกันเลยจ้า ตำแหลกแล้วจ้า เอามาใส่กันเลย กุ้ง โอ้ย ถ้าได้หลายๆ เฮ็ดกุ้งเต้น ได้ไม่เยอะ ใส่น้ำปลา ผงนัวนั่น เริ่มเต้นแล้ว กุ้งเต้น ใส่ปลาแดก โอ้ เค็มซะเนาะ เค็มซะเนาะ คนให้เข้ากัน ห่อหมกก่อนจ้า นี่จ้า เฮ็ดหมกใหญ่ๆ เลย ไปตั้งไฟกันเลยจ้า นี่ ตั้งไฟอ่อนๆ ถ้าเบิ่งตอนมันสุกเนาะจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตา หมกปลาซิว ตาแซ่บบ่ พี่น่ะ ว้าย ตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง หอมบ่ ยายบ่มีตองสาด ยายหมกใส่ตองกล้วยนี่ หอมบ่พี่น้อง หอมบ่ มากินนำกันเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ